สวัสดีค่ะนี่คือมารีวิวปืนฉีดน้ำค่ะ
สวัสดีครับวันนี้น้องเฟิร์นจะมารีวิวปืนฉีดน้ำน้องเฟิร์นจะมารีวิวปืนฉีดน้ำสงกรานต์ปี 2567 ครับปีนี้จัดเต็มนะครับเต็มระบบตอนนี้มีตุ๊กตาให้น้องเฟิร์นเลือกมีตัวอะไรบ้างลูกให้เพื่อนดู โอ้มีเยอะเลยแต่น้องเฟิร์นเลือก
มีตุ๊กตาบาร์บี้แล้วก็ตุ๊กตาเด็กน้อย
เป็นตัวนี้นะครับทุกคน ลอง test ให้เพื่อนๆดูลูกว่ามันทำงานยังไงปืนฉีดน้ำเราเอาปืนมา นี่คือตัวบังคับหุ่นยนต์นะครับนี่น้องเฟิร์นจะสาธิตให้ดูนะครับ เปิดเครื่องแล้ว ลองหมุนซ้ายหมุนขวาดูครับนี่ขยับปืนนะครับทุกคน นี่คือปืนฉีดน้ำนะครับด้านบนจะเป็นปืนข้างล่างจะเป็นตัวปรับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ส่วนวิธีขั้นตอนการทำนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ช่องพ่อเพชรนะครับเพชรเซอร์วิสแอร์รถยนต์นะครับ วิธีการทำเดี๋ยวพ่อเพชรจะสาธิตวิธีการประกอบและก็การทำให้ไว้ให้ดูนะครับส่วนคลิปนี้น้องเฟิร์นจะมาสาธิตการบังคับหุ่นยนต์น้อยแล้วครับปีนี้ก็จัดเต็มเหมือนเดิมครับสวยกว่าเดิมนะครับทุกคนนี่หมุนซ้ายหมุนขวาหน่อย โอเคเลยเดี๋ยวนะ โอ้ หมุนซ้ายหมุนขวาหน่อยลูก นี่ยิงโอเคโอเคโอ้โห นี่ครับคล่องเลยครับปีนี้ เตรียมจัดชุดใหญ่ใช่ไหมลูก
<laughs>
นี่เป็นไงปีนี้จะไปไหนบ้าง
ไปอุบล
ไปอุบลเหมือนเดิมเข้าตัวจังหวัดหรือตัวอำเภอไม่รู้นะครับถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามไว้นะครับก็วันที่3 14 15นะครับ เมษายนเจอตุ๊กตาปืนฉีดน้ำตัวนี้ใครเห็นตุ๊กตาปืนฉีดน้ำตัวนี้ก็จับน้องว่าเบาหน่อยนะครับก็แข็งแรงอยู่ครับแต่ไม่อยากให้จับแรงนะครับกลัวมอเตอร์พังเหมือนกับปีที่แล้วนะครับมอเตอร์เราจัดตัวใหญ่นะครับปีนี้นี่ เป็นตัวใหญ่นะครับ ที่พ่อเพชรทำให้แต่ก่อนมันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะครับปีนี้จัดมา40กิโลเลยนะครับกับการรับน้ำหนักใช่ไหมครับลูก
ใช่
หมุนซ้ายหมุนขวาให้เพื่อนดูหน่อย หมุนโยกโยกโยกปืนยิงปืนเอาปืนขึ้นลงโอเคโอเคโอเคตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปเต็ม เดี๋ยวเจอสงกรานต์เจอกันครับบ๊ายบายเพื่อนหน่อยลูกบ๊ายบาย